สติปัฏฐานที่ความเป็นจริงเนี่ยสติประกอบอยู่ในจิตที่เป็น กุศลนั่นใช่ไหม มีโลภะโทสะโมหะ
นัย10
นั่นดูแบบคนสติไปรู้โลภะโทสะ
วิวิปกัปเก
ที่ไหนไปรู้โลภะโทสะโมหะ
ไม่วันที่หนึ่ง
อุเบกขิน
กุศลใช่ไหม
ทริเยนะอุเบกขินทริเยนะเอานำคืออุเบกขาเวทนา
โลภะโทสะโลภะโทสะบาปที่ไหน จะไปรู้เห็นมันบาปมันบาปได้ยังไง
เมื่อเป็นเวทนาต้องวิปกับเวทนาที่เหลือด้วยกันเอาอุเบกขาออกไปก็วิปโส
เราบาปกุศล ไม่เป็น ใช่ไหม
ทุกข์
รู้แค่นั้น
โสมนัสแล้วก็โทมนัสสะสังขารจิตุบาท
โลภะโทสะรู้ได้ไง
ถ้าเป็นวิปต้องลงจิตุบาทให้ได้ถ้าเป็นการนับสงเคราะห์ไหมเป็นแค่เวทนาเฉยๆเนาะ
คน กุศลไม่รู้ โอ้
ตามด้วยรูปนิพพาน
ไม่รู้ตามก็สติปัฏฐานรู้
เยธรรมาหลังก็คือจิตเจตสิกที่หายไปจากเยธรรมาแรกก็คืออุเบกขาสหคตะ ตามด้วยจิตุบาท
ต้องรู้
อุเบกขาสหคตะจิตุบาทเป็นนาม นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอ10โอรังคธาตุ10ใส่เลขหนึ่งไว้ก่อนนะ วิญญาณธาตุมี7หักตรงนี้ค่ะอุเบกขา55ได้ เท่าไหร่วิน6ในกายวินเพราะฉะนั้น วินมี7หัก6เหลือ1ก็คือกายวิน เจสิก52ตั้งลบเท่าไหร่ละ47ก็เหลืออีก5ดวง ก็ที่ในโสมนัสก็มีปิติ1ในโทมนัสก็มีโทกับ4อยู่แล้วสุขุมรูปนิพพานเอาไปเป็นกิงจิได้เลยนะโท4ปิติ1สุขุมรูปนิพพาน ในยะหนึ่งนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ มโนธาตุจะธรรมธาตุจะ มโนธาตุจิต3ดวง ธรรมธาตุ องค์นำคือเจสิบ52สุขุมรูป16นิพพานเอามารวมกันแล้วนับสงเคราะห์นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาจิตเจรูปมาครบขันธ์5อายตนะมาแค่2เนาะมโนธาตุเป็นจิตจิตเป็นมนายตนะธรรมธาตุก็เป็นธรรมายตนะ ถ้าได้2ตรงตัว มโนธาตุกับธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์ไม่มีอายตนะไม่ได้โอ10ธาตุได้ละ2ก็ได้16โอ10เว้น โอ10วิน6เว้นมโนธาตุ นัย10วิวิปกัปเก อธิโมกเขนะ องค์นำคืออธิโมกเจสิกประกอบกับจิต78เว้นทวิ10วิจิกิจฉาสัมยุตจิต1ตัวเว้นมาเป็นตัววิป ตัววิปกับทวิปัญจวิญญาณหรือใครจะลงจิตตุบาทเลยก็ได้แล้วก็วิจิกิจฉาสัมยุตจิตตุบาทตามด้วยรูปนิพพาน เยธรรมาหลังของนัย10จิตเจตสิกที่หายไปจากเยธรรมาแรกหรือตัวประกอบ ก็คือจิต78นะแต่ก็ใช้เป็นคำว่าสาธิโมก78จิตตุบาท ก็คือจิต78บวกเจสิก51เว้นวิจิกิจฉาเป็นนามอย่างเดียวนามวิกรูปขันธ์1โอ10ธาตุโอ10ใส่เลข1ไว้ก่อน วิญญาณธาตุมี7สาธิโมกข์78ได้แค่2ธาตุมโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุวิน7หัก2ก็เหลือ5ก็คือปัญจวิญญาณธาตุ5ตัวนี้นะ เจตสิกเหลืออีก1ดวงที่ซ่อนอยู่ในวิจิกิจฉา สัมยุตก็คือวิจิกิจฉาเจตสิก1แล้วก็อย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน นัยยะ11สังสังยุตเกหิจิสุขินทเยนะสุขเวทนาเป็นเวทนาขันธ์ธรรมายธรรมธาตุก็นับตัวข้อเวทนาที่เหลือด้วยกันเอาสุขออกไป ก็นับสงเคราะห์ทุกโสมนัสโทมนัสเบกขาแล้วหาจิตเจตสิกที่ประกอบในเวทนาพวกนี้ไปแยกขันธธาตุส่วนสัมปยุตนามประกอบก็ได้มี4ขันธ์หักตัวเองคือเวทนาขันธ์ออกไปก็ได้ขันธ์3คือสัญญาสังขารวิญญาณ จิตที่ประกอบในเวทนาพวกนี้เป็นมนายตนะหรือมีวิญญาณต้องมีมนาแน่นอนอยู่แล้ว ธาตุ เราก็ดูเบกขา ห้าที่ประกอบในเบกขาเนี่ยนะก็ได้วิน6เว้นกายวินทุกข์เป็นกายวิน ก็ได้รวมกันเป็นวิญญาณธาตุ7เจตสิกเกหิจิตเท่าไหร่ ในโสมันเราเอาอะไรเอาเบกขาเยอะที่สุดใช่ไหม46นั้นโทมนัสก็ดึงโท4โสมนัสก็ดึงปิติ1รวมบวกกันก็เป็น51เว้นเวทนาหรือเราจะตั้งโสมนัส46โทมนัสโท4แล้วก็เบกขาก็วิจิกิจฉา1บวกแล้วก็เท่ากันก็คือเจตสิก51เว้นเวทนา ทุกโสมนัสโทมนัสเบกขาเป็นนามนามวิกรูปขันธ์1โอ10โอ10เอาวิน7ครบแล้วนะโอ10เหลือเจตสิกก็ครบแล้ว52ก็เหลือเฉพาะสุขุมรูปนิพพาน นัย9สัมสัมกลับเก ปรามาสะสัมยุตเตหิธัมเมหิประกอบกับปรามาสะองค์นำได้แก่ ทิฏฐิคตะสัมยุตติ4เจตสิก20เว้นทิฏฐิตัวเว้นนั่นแหละเป็นตัวประกอบก็คือทิฏฐิเจตสิก หาทิฏฐิเจตสิกประกอบกับอะไรในอันนี้เอาองค์ธรรมของปริเทศมาใส่นะก็คือทิฏฐิคตะ3 4เจตสิก20เว้นทิฏฐิ ได้แล้วก็ถามประกอบขันธธาตุได้เท่าไหร่ก็เอาทิฏฐิเจตสิกอย่างเดียวมาคิดทิฏฐิเจตสิกเป็นสังขารขันธ์แต่ว่าเป็นบางส่วนของตัวฐาน ก็ใส่ตรงนี้เต็มๆไม่ได้ต้องมาใส่บางส่วนสังขารขันธ์บางส่วนตัวนี้ ทิฏฐิเจตสิกเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้อีกตรงนี้ต้องยกมาเป็นบางส่วนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำตอบนี้ก็คือสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนคือทิฏฐิเจตสิกฐานมันหายก็เลยอ่านทิฏฐิไม่ถูก
อาจารย์คะอย่างปรามาสะตัวสัมปยุตทิฏฐิเจสิกเอาตัวที่เว้นมาใส่ใช่ไหมคะอาจารย์
ตัวเว้นเป็นตัวประกอบ แต่ถ้าตรงนี้เป็นปรมาสะเฉยๆปรมาไม่มีสัมปยุตนะ
ปรามาสะ
องค์นำก็คือทิฏฐิเจตสิกก็คือองค์นำตรงนี้ ตัวประกอบต้องเอาตรงนี้ไปใส่ คำตอบก็คนละเรื่องกัน คนละเรื่องกันคำตอบ ในห้าเจ็ดสังวิป กะเก อุเบกขาสหคเตหิธัมเมหิอทุกขมสุขายะเวทนายะสัมปยุตเตหิธัมเมหิองค์นำเดียวกันมีสามนิเทศอุเบกขาสหคตะที่ในติกะและทุกกะ องค์นำคืออุเบกขา55เจตสิก46เว้นเวทนาจะเว้นเป็นตัวประกอบ ประกอบอุเบกขาเวทนาได้ กับประธานบทในยะเจ็ดเอามารวมกันเป็นอุเบกขาสหคตจิตตุปาท ก็วิปกับเมื่อเป็นเวทนาก็ต้องรับวิปกับเวทนาที่เหลือด้วยกันก็วิปกับสุขทุกข์โสมนัสและก็โทมนัสสสหคตจิตตุปาท ตามด้วยรูปนิพพานถามไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไหร่ จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าก็เป็นนเก อายตนะรูปมาจิตมาครบ12ก็เป็นนเก หรือถ้าเราหาขันธ์เป็นนเกเมื่อไหร่อายนะนเกตามเลยทำสูตรเขาเลยเขาเหลือแต่วิญญาณธาตุ แล้วก็สุขทุกข์ก็เป็นกายวินโสมกับโทมก็เป็นมโนวินวินเจ็ดหักสองก็เหลือห้า เป็นกายวินมโนวิน ในหนังสือจะเป็นคือนะ นัยสามขันธ์ต่างอายตนะธาตุเหมือนชาเนนะวิตกวิจารปีติสุขเอกตาเป็นองค์ธรรม สุขเป็นเวทนาขันธ์วิตกวิจารปีติเอกตาเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุแล้วก็ตัดอะไรออก เวทนากับสังขารทิ้งนะสงเคราะห์สัญญาสุขุมรูปนิพพานนิพพานเป็นอสังขตังขันธโตสเปตวาสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุ นัยสองถามรับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบอยู่ตรงนี้ยกไปเลย ดอกจัน211นัยสามง่ายที่สุดในบรรดา14ในเนาะ พยายามทำให้ อย่าขาดตกบกพร่อง
อย่าให้เสียคะแนน
นัย13ก็ง่ายนะนัย13ก็ง่าย
อย่าให้เสียคะแนน
นัย13อสังสังวิปเกหิจิ อิทธิปาเทนะ องค์นำคือฉันทะวิริยะมรรคจิตสี่ปัญญาเป็นองค์ธรรม ฉันทะวิริยะปัญญาเป็นสังขารขันธ์มรรคจิตสี่เป็นวิญญาณขันธ์มรรคจิตสี่เป็นมนายตนะฉันทะวิริยะปัญญาเป็นธรรมายตนะ มรรคจิตสี่เป็นมโนวิญญาณธาตุฉันทะวิริยะปัญญาเป็นธรรมธาตุ จิตกเจมาแล้วนะจิตกเจมาแล้วก็ต้องรับสงเคราะห์โอ12ใช่ปะ ใช่ไหมจิตเจมาแล้วนับสงเคราะห์โอ12เป็นรูปรูปประกอบกับอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับนอตี1 7บางส่วนเจสิก52 4วิปสังอสังกามภวะกามภเวนะกามภวะเป็นทั้งรูปทั้งนามองค์ธรรม กลุ่มของเขาคือรูปภวะรูปภวะก็เป็นทั้งรูปทั้งนาม รูปกับรูป ไม่สัมไม่วิปตัดรูปที่เป็น รูปภวะทิ้งเหลือแต่นามนามนั่นคือจิตเจตสิกที่เป็นรูปภวะ ส่วนอรูปภวะเป็นนามอย่างเดียววิปได้เลยนามวิปกับนามที่เหลือได้นามวิปกับรูปได้ ตรงนี้โลกิยวิบากหมดชาติที่เหลือวิปต่อกุศลอกุศลกิริยาวิบากที่เหลือก็คือผลตามด้วยจิตตุบาทก็ได้แค่นี้ แล้วเอามานับสงเคราะห์ได้ไหมไม่ได้จิตกับเจเท่านั้นก็ได้นามขันธ์สี่ อายตนะจิตเป็นมนาเจสิกเป็นธรรมาอายตนะได้2ธาตุได้5ได้ที่เยอะที่สุดอยู่ที่จิตเจสิกที่เป็นรูปภวะเราก็ต้องดึงองค์ธรรมออกมา ก็คือรูปบาก5จักขุวิญญาณจิต2โสตวิญญาณจิต2สัมปติชนะจิต2สันตินะจิต3เจสิก3 5แล้วเอามา ธาตุ จักขุวิญญาณจิต2เป็นจักขุวิญญาณธาตุโสตวิญญาณจิต2เป็นโสตวิญญาณธาตุ สัมปติชนะจิต2เป็นมโนธาตุรูปบาก5สันตินะจิต3เป็นมโนวิญญาณธาตุเจสิก3 5เป็นธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์1โอ10ธาตุได้ละ5ก็ได้13ก็คือโอ10ฆานวินชิวหาวินกายวิน ต้องหาเนาะชิววิน
ชิวหา
นัยยะสี่ นัยยะสี่ ธรรมที่องค์ทรงแสดง ขอบคุณ ขันธ์ในธาตุเหมือนหลักประธานบท สมาธินทริเยนะองค์ธรรมคือเอกตาเจตสิกที่ในจิต72เป็นสังขารขันธ์เอกตาเจตสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ เมื่อขันธ์ในธาตุเหมือนกันก็ต้องนับสงเคราะห์สังขารด้วยกันสังขารมี50ลบ เอกตาที่ในจิต72ออกไปก็จะเหลือ49แต่ตอนนี้เอกตาเจตสิกไปประกอบที่อื่นได้เพราะเอกตาเจตสิกประกอบด้วยในจิตทั้งหมด ก็คือต้องบวกกับเอกตาที่ในอวิยจิต16วิจิกิจฉาสัง1บวกกลับเข้ามาจึงเป็น สังขารขันธ์เจตสิก50 ในยะสี่ไม่ต้องเว้นก็ได้ นะนับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นสังขารขันธ์ธรรมายตธาตุได้เหมือนกันเยธรรมาหลังคือบทนิเทศสมาธินทรีย์ถามนับสงเคราะห์ ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไรคำตอบคือสังขารขันธ์1ธรรมายตนะ1ธรรมธาตุ1ในยะสอง กายินทริเยนะ กายินทรีย์ทำได้แก่กายประสาทกายประสาทเป็นรูปขันธ์เป็นกายายตนะเป็นกายธาตุ ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับรูปคือขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง รูปมี28ขันธ์เหมือนกันก็ต้องคิดอยู่ในรูป28
ไปห้ามตัวต้องตัด
รูป 28เอากายประสาทออกหนึ่งจึงเหลือ
สิ่งก็เกิดขึ้นแล้วทำใจ
รูป 27เว้นกายประสาท
เวทนา ขันเกิดขึ้น
นับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นรูปขันธ์โอ11อย่างนี้ก็เป็นโอ9เว้นกายายตนะ
เวทนา ขัน เกิดขึ้นหรือยัง
สุขุมรูปเป็นธรรมายตนะธาตุได้เท่ากันโอ 9ธรรม 1เว้นกายธาตุ
ถ้ารู้เวทนาที่เรา รู้ว่าเวทนาเกิดขึ้นแล้ว
ใน นัยยะ2ถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ขันธ์ที่5ได้ละ1ไม่ได้นามขันธ์ 4 อายตนะทั้งหมดมี12ได้ละ10ไม่ได้2ก็คือตัวเขาเองกายายตนะบวกด้วยจิตก็คือมนายตนะ
เวทนาที่เราเห็นตอนนั้น ที่ นั่นแหละ แม่
ธาตุทั้งหมดมี18ได้ละ10ไม่ได้8ก็คือตัวเขาเอง
ก็รู้แน่
กายธาตุบวกด้วยจิต
เห็นเวทนาเกิดขึ้น
จิตคือวิญญาณธาตุ 7
เอาไปยึดได้ไหม
นัยยะ12สัมสังอสัง
เราเลี้ยง
สัทธินระเยนะสัทธินสี่สัทธาเจสิกที่ใน
เมื่อวานได้แล้ว มันจะเกิดอะไร
โสภณจิต59 โสภณจิต59มีเจสิกประกอบเต็ม
ไม่เกิด ไม่
38เอาสัทธาเจสิกออก1เหลือ
อยาก
37แล้วเอาไปนับสงเคราะห์จิตกับเจก็ได้นามขันธ์4อายตนะได้2โสภณจิต59เป็นมนายตนะเจสิก37เป็นธรรมายตนะ
พูด
ธาตุก็ได้2เหมือนกันโสภณจิต59เป็นมโนญาณธาตุเจสิก37เป็นธรรมธาตุ
อะไรอย่างนั้น
นับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์1โอ10ธาตุได้ละ2ไม่ได้16โอ10กิน6เว้นมโนญาณธาตุ
ไม่
ใครอย่าไปคิดสัง <laughs> อย่าไปคิดเป็นสังประยุทธ์กัน จะนับสงเคราะห์ เสียวเสียวเวลาสอบ สติต้องตั้งมั่นนะ เราต้องดูสังอสังนะ สังอสังนะไม่ใช่สังไม่ใช่วิ
มา
ในห้าขันธ์ในธาตุตังกระปทานบท ชาเนนะ องค์ฌานห้าก็คือวิตกวิจารปีติสุขเอกตา สุขเป็นเวทนาขันธ์วิตกวิจารปีติเอกตาเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุ
การละ
นี่เจอย่างเดียว
เห็นได้ไหนสัมมประธาน
เจอย่างเดียวเยธรรมาแรกก็เป็น 789โอ12ห
สัมมประธาน โพธิปัจจยะ
รือถ้าลืม
นี่โอได้
ก็ต้องหาปรมัตถธรรมที่เหลือมาตัดเอานะ
ดับไปแล้วจะบรรลุ
เหลืออะไรบ้าง เอาเจออกอย่างเดียวเหลือจิตรูปนิพพานใช่ไหม
เห็น
แต่ตรงนี้มีธรรมาต้องตัดสุขุมรูปนิพพานทิ้ง
เรา
ก็เหลือแค่789โอ 12 เดิม
ตัวทำ
โอ12เป็นรูปขันธ์789เป็นวิญญาณขันธ์โอ12เป็นโอ10 789เป็นมนายนะโอ12เป็นโอ10 789เป็นวิญญาณธาตุ7ปรมัตถธรรมที่เหลือจาก
ความจริงมันไม่เนี่ย
จิตกับโอเป็นเยนัง
เมื่อเห็นความจริงอย่างนี้
มาหมดเหมือนกันนะ ก็คือเวทนาสัญญาสังขารนิพพานถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบคือ
บรรลุเป็น
ตัวเยแรกก็คือ2 11 17 นัยหกสัมวิปเกหิจิ
แล้วก็ค่อยๆอธิบาย
อนุปาทินานุปาทานิยธรรมา ภาษาไทยก็คืออนุปาทินะ
เรารู้ตรงนี้
อนุปาทานิยธรรม องค์นำคือโลกุตระจิต8เจตสิก36นิพพาน จิตเจนิพพานมาครบ สัมปยุตไม่มีแล้ว
ต้องละใน
ไม่มีอะไรจะประกอบแค่จิตเจอย่างเดียวก็สัมปยุตเป็นนัตถิแต่ไม่นิพพานไม่มีนัตถิอะไรไม่มีตัวประกอบ
เราเป็นสิ่งที่เราพอใจ
หาวิป
เราไปยินดีอะไรตรงเนี้ยใช่ไหม
ตัววิปของเขาจริงๆก็คือโลกิยจิตุบาท เอาโลกิยจิตุบาทเอามาแยกขันธธาตุ แต่อาจารย์ขี้เกียจหาตรงนั้นอาจารย์ตัดตรงนี้เลย
โลกแตก
ถือว่าเป็นจิตเจถ้าใช้วิปกับรูป รูปกับนิพพานไม่สัมไม่วิป เป็นนักเกต เมื่อขันธ์นักเกตอายตนะนักเกตตามเลย คงเหลือแต่วิญญาณธาตุวิญญาณธาตุ7หัก มโนวิน1เหลือ6เว้นมโนวิญญาณธาตุ ถ้าไปคิดนัย10จะคิดง่าย นัย10จะคิดง่ายตัวนี้ นัย6ถ้าคิดนัย10ตัวเนี้ยตัวเดียวกันจะคิดง่าย
ตกลงก็ต้อง
เพราะว่า
ตัวที่ทำของก็แตก
ไอ้เยธรรมะหลังเขาคือโลกิยะจิตุบาท รูปนิพพานมันหาง่าย
คนที่มี
จะได้นะหน้า6อย่างเงี้ย
ก็เป็น
นัย8วิปสังนัตถิ ทุกขสัจเจนะ องค์นำคือโลกิยะจิต81เจตสิก51เว้นโลภะรูป28จิต ที่เหลือจากโลกิยะก็คือ โลกุตระมาเป็นตัววิปตามด้วยจิตุบาทได้เลยได้แค่นี้ฮะรูปมีรูปแล้ว สัมเป็นนัตถิ
เขาก็ยอมรับว่า
อนิทัศนะสัพปติเคหิธัมเมหิเห็นไม่ได้กระทบได้องค์นำคือโอฬาริกรูป11เว้นรูปารมณ์ เป็นรูปรูปไม่ประกอบกับนามขันธ์4สัมนัตถิ
เราต้องทำยังไง
อารเนหิธัมเมหิองค์นำคือกุศลจิต21วิบาก36กิริยา20เจตสิก38รูป28นิพพาน วิปกชาติที่เหลือเหลืออีกชาติเดียวก็คืออกุศลตามด้วยจิตุบาทสัมนัตถิ อารณะ อสังกิริถัง องค์ธรรมเดียวกัน กิเลสวิปยุตตะนิวรณวิปยุตตะองค์ธรรมเดียวกัน
ที่เรารู้แล้ว
นัย11สังสัมวิปเกหิจิ
ว่า ตั้งแต่นี้
กิเลเสหิธัมเมหิองค์ธรรมคือกิเลสองค์ธรรม10กิเลสองค์ธรรม10นำสังเคราะห์ให้สังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ
ที่เรา
ขันธ์ธาตุเหมือนกันก็ต้องเป็นสังขารสังขารมีทั้งหมด50กิเลสองค์ธรรม10ประกอบตายตัวหักเลยจาก50ลบกิเลสองค์ธรรม10เหลือ40แล้วต้องหาตัวประกอบของสังขารขันธ์เจตสิก40ก่อนเนาะ จึงจะไปแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุตได้ ตัวประกอบก็คือจิต89เวทนาสัญญาตามด้วยกิเลสองค์ธรรม10แล้วเอาตัวประกอบมาแยกขันธ์ธาตุก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณ จิต89เป็นมนายตนะเป็นวิญญาณธาตุ7สังขารขันธ์บางส่วนก็คือกิเลสองค์ธรรม10ธรรมายตนะธาตุบางส่วนก็คือกิเลสองค์ธรรม10ตามด้วยเวทนาสัญญา สังขารขันธ์เจตสิก40เป็นนามจิตเต็มเมื่อจิตเต็มเมื่อไหร่วิตกดอกเดียวเลยค่ะรูปขันธ์1องค์10องค์10บางส่วนสุนิต